สวัสดีครับผมเกตตี้ฟรีสไตล์วันนี้จะมานับเรือโดยการใช้ เวลา ห้า นาทีนับนะครับ
เราจะใช้เวลาจับอะไรจับเวลาครับ
นี่ครับ นี่คือคลิปที่สองนะครับ ตอนแรกผมวัด ตอนเอ้ยตอนแรกผมนับไปห้าโมงครึ่งนะครับ ได้หกลำนะครับ แล้วเราจะมาดูว่าตอนหกโมงเรือจะเยอะกว่าหรือว่าน้อยกว่านะครับ
หกโมงเย็นนะครับ สิบแปดนาฬิกาครับ
ใช่ครับ
อ่าไหนครับ เปิด เปิด เปิดนาฬิกาก่อนครับ เปิดยังไงครับ
รอบแรก เปิดตรงนี้ครับ แล้วก็ มันก็จะขึ้นเลขศูนย์แบบนี้ครับ อันนี้เป็น นาที อันนี้เป็นวินาทีนะครับ
อ่าตั้ง ตั้งห้านาทีเลยครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ
ทีนี้พอ พอเวลาเรือมาก็ค่อยกดนะครับ
ใช่ครับ เรือลำนู้นพอดีเลยครับ เบอร์สามสิบสามนะครับ
ตอนนี้เกตตี้นับเรือที่ไหนครับ
นับเรือที่บริเวณท่าเรือวัดเทพลีลาหรือท่าเรือโอสิบหกหรือ ที สิบหกนะครับ
แล้วก็ถ้าเป็นสะพานสะพานอะไรครับตรงนั้นครับสะพานครับ
สะพานซอยรามสามสิบเก้าแล้วก็สะพานตรงนี้เป็นสะพานซอยรามสี่สิบสามทับหนึ่งนะครับ
ให้ให้ผ่านตรงนี้ค่อยนับนะครับ ผ่านตรงนี้นะครับ
ผ่านตรงเราดักใช่ไหมครับ ในอามือ
มาแล้วนะครับ เบอร์สามสิบสามนะครับ
สามสองนับ
นับเลยครับ
โว้โว้
โอ้นาฬิกาเริ่มถอยหลังแล้วนะครับ ได้ได้หนึ่งลำแล้วนะครับ
แล้วก็จอด ลำที่สองมาครับ หนึ่ง ไปก็ ลำที่ สองครับ
ลำที่สองเบอร์สิบสี่ครับ
ใช่ครับ
โอ้รู้สึกว่าช่วงหกโมงเย็นจะเยอะกว่าช่วงห้าโมงครึ่งนะครับลำที่สองนะครับ
ใช่ครับ ต่อไป ลำที่สามมาเร็วจ้ะ
ให้ถึงเส้นตรงนี้ก่อนค่อยนับนะครับ สามแล้วนะครับ
เต๊ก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 
เบอร์แปดแปดนะครับ สามลำแล้วนะครับ
รู้สึกว่าตอนหกโมงเย็นจะเยอะกว่าเพราะว่าเป็นตอนเลิกงานนะครับ
นับช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกสาม นะครับ
ใช่ครับ ตอนนี้ลำที่สี่เรือเบอร์สามสิบเก้าลังมา
ให้ผ่านเส้นตรงนี้ก่อนนะครับ
สาม ไป
เบอร์สามเก้าไปแล้วนะครับ ลำที่สี่นะครับ ลำที่สี่กำลังจะมุ่งหน้าไปทางวัดศรีบุญเรืองนะครับ
ตอน ตอนนี้เหลือเวลาสามนาทีสี่สิบเจ็ดวินาทีครับ
ทำไมรู้อ่ะ
นี่ครับเขาบอก
โอ้ นาฬิกาบอกต่อเวลาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันนับถอยหลังใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แต่รู้สึกว่าอาจจะแพ้ก็ได้ครับเพราะช่วงนี้ไม่ค่อยมีเรือแล้วตรงประมาณนี้แหละ
ทำไมเหมือนพยายามจะหันหน้าไปทางโน้นเพราะอะไรครับ
ขอแสงแดดอยู่กำลังจะลงตรงนี้ครับ
ไหนไหนแดดอยู่ไหนครับ เอาแสดงว่าที่ตะวันตกทางโน้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้กล้องก็สู้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ แสดงว่าหกโมงเย็นแล้วนะครับ สิบแปดนาฬิกานะครับ ขอนาฬิกายืนยันหน่อยครับนาฬิกา
ตอนนี้เป็นเวลา หกนาฬิกาครับ
ไม่ใช่หกนาฬิกาครับสิบแปดนาฬิกาครับ
สิบแปดนาฬิกาครับ
หนึ่งนาทีนะครับ
หนึ่งนาทีครับ
โอ้เราได้สี่ลำแล้วนะครับ
ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินครับ เหมือนจะไม่ค่อยมีแล้วครับ
เอ๊ะวันนี้สิบเอ็ดสิงหาพรุ่งนี้ก็สิบสองใช่ไหมครับ
ใช่ครับพรุ่งนี้เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับ เนี่ยครับ
หรือว่าผู้โดยสารหยุดวันนี้ครับลาหรือเปล่าครับ
น่าจะลา
เหมือนคนนี้น้อยนะ
แล้วเมื่อกี้ทำไมเยอะจัง ไม่ได้ยินเสียงเรือครับ มันเรือจะมาทางโน้นนะครับ
เอ๊ะเรือเรือจะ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 ติดเหมือนรถไหมครับเรือครับ
ไม่ติดครับ
ทำไมครับ
เพราะว่าเขามันกว้างเลยครับ
อ๋อมันไปทางไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับนี่ครับ
เรือเรือก็ไม่ติดเครื่องบินติดไหมครับ
อืมก็ไม่ติดเหมือนกันนะครับ
แต่รถทำไมติดครับ
เพราะว่ามันเยอะนะครับถ้าเครื่องบินถ้าสมมติเราจอดมันก็ร่วงเพราะเราไม่ไปไง
โอ้เบอร์อะไรครับ
ลำที่ห้ากำลังจะมาครับ
บอกเบอร์หน่อยครับ
เบอร์สิบแปดครับใช่ลำเดิมนี่ครับ
โอ้
ทำไมเร็วจังครับ
ได้กี่ลำแล้วครับ
ห้าลำกี่ครับเลยครับ
เดี๋ยวขอดูเวลาหน่อยนะครับ
มาละเหลือเท่าไหร่ครับ หนึ่งนาที สิบเก้าวิครับ
โอ้เหลือเวลาหนึ่งนาทีสิบหกวิแล้วนะครับ ได้ห้าลำแล้วนะครับ
บางทีผมอาจจะตกใจเพราะไม่รู้ละถ้า ถ้ามันดังก็เอ๊ะอะไรวะ
เหรอ
นี่เลย ก็ต้องดูครับมันจะตกใจ บางทีอาจจะกระเด็นตกคลองไปเลยครับ
เวลาเกตตี้ออกรายการได้บอกผู้ชมไหมครับว่าให้กดติดตามหน่อยครับได้บอกไหม
ไม่ค่อยบอกครับ
ต้องบอกนะครับ ผู้ชมถึงจะติดตามนะครับ
ท่านผู้ชมกดติดตามเยอะๆเลยครับช่วงนี้ผู้ติดตามน้อยนะครับ
ครับ ถ้าถ้าผู้ชมกดติดตามแล้วขอบคุณครับไหมครับ
ขอบคุณครับ
โอ้
ขอบคุณมากๆมากๆเลยครับ
วาย
ตอนนี้เหลือเวลา ยี่สิบเจ็ด วิแต่ลำนั้นมาเฉียดครับ
เบอร์เก้าหกใช่ไหมครับ
ได้หกลำครับ
ต้องมาถึงตรงนี้นะครับตอนนี้เหลืออีกสิบแปดวินะครับสิบหกวินะครับ
เรารู้ มาเร็วเลยมาเร็วเลย
ทันไหมครับทันไหมครับ
ว้า
โอ้ทันพอดีครับเบอร์เก้าหกนะครับ
เราไปแล้ว หกห้าสี่ สามสองหนึ่งศูนย์ดึงดึงดึง
โอ้หมดเวลาแล้วครับได้กี่ลำครับ
หกลำเท่าเดิมนะครับ
พอตอนตอนห้าโมงครึ่งก็หกลำตอน สิบแปดนาฬิกาก็กี่ลำครับ
หกลำเหมือนกันนะครับ
โอ้ยอ่ะปิดสวิตช์ได้เลยนะครับ
ปีแล้วครับ
แล้วก็เกตตี้บอกลาผู้ชมหน่อยครับ
วางแป๊บนึงครับ ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย กดติดตามเยอะๆเลยนะครับ
ครับโอเคนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับช่องเกตตี้ ฟรีสไตล์นะครับฝากกดติดตาม เกตตี้ด้วยนะครับ